ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผม MR.B วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการสปาทรีทเมนต์ที่น่าสยดสยองชวนขยะแขยงที่สุด ซึ่งผมต้องบอกอีกเหมือนเดิมนะครับว่าใครที่ยังไม่กินข้าวเนี่ยให้ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมานั่งดู หรือว่าจะดูไปกินไปก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะและสำหรับคุณผู้หญิงผู้ชายตุ๊ดแต๋วกระทงกระเทียมทั้งหลายแหล่นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนต้องการความสวยงามหล่อเหลากันทั้งนั้น ซึ่งบริการทำสปาทรีทเมนต์ในบ้านเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่นิยมอย่างกว้างขวางอีกเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ในต่างประเทศนะครับเขาจะมีบริการพวกนี้ที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องเฮ้ยแล้วโบกมือบ๊ายบายทันที อยากรู้หรือเปล่าล่ะครับว่าบริการทรีทเมนต์ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไง และมันจะได้ผลจริงหรือไม่นั้น งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับกับ 9 อันดับการสปาแปลกที่น่าสยดสยองที่สุด ชวนขยะแขยงที่สุด เราไปเริ่มจากอันดับที่ 9 ก่อนเลยแล้วกันนะฮะอันดับที่ 9 สปาด้วยขี้นกช่วยให้ผิวเด้งใสไร้สิวว่ากันว่าสาวๆในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะฮะก่อนที่พวกเธอจะลงเครื่องสำอางในตอนเช้าเนี่ยพวกเธอจะนิยมนำขี้นกนี่แหละมาทามาถูหน้าก่อนโดยให้เหตุผลว่าการสปาด้วยขี้นกเนี่ยจะช่วยให้หน้าใสเด้งเรียบเนียนแม่รู้อย่างนี้แล้วจะรอช้าทำไมล่ะครับไปหาขี้นกมาทาหน้ากันดีกว่า อันดับที่ 8 สปาด้วยการแช่น้ำให้ปลาตอดช่วยขจัดขี้ไคลทุกซอกทุกหลืบแน่นอนครับบริการแบบนี้ในบ้านเราก็มีเหมือนกันแต่จะเป็นในส่วนของบริการสปาเฉพาะเท้าก็คือแบบว่าให้ลูกค้าไปนั่งแช่เท้าชิลๆในบ่อปลาแล้วปล่อยให้ปลาตอดฝ่าเท้าอย่างเมามันจนคุณเผลอต้องร้องเสียวออกมาอย่างซาบซ่านเพราะเวลาที่ปลาตอดคุณจะรู้สึกฟินสุดๆถึงกับต้องกุมมือคนข้างๆเลยทีเดียวแหละฮะนี่ก็คือประเทศไทยของเรานะจ๊ะแต่ที่ประเทศจีนนะครับเขาจะมีบริการสปาในทำนองเดียวกันก็คือให้ปลาตอดขี้ไคลแต่พี่จีนเนี่ยเขาจะแปลกสักหน่อยนะครับก็คือให้ลูกค้าลงไปนอนแช่เปลือยกายในอ่างปลาแล้วให้ปลาตอดทั้งตัวก็ลองคิดดูนะครับขนาดบ้านเราเอาตีนแช่น้ำยังเสียวละนี่ล่อเข้าไปทั้งตัวโอ้โหไม่อยากจะคิดจริงๆนะครับเวลาที่ปลาไปตอดหำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย อันดับที่ 7 สปาด้วยงู ช่วยกระชับรูขุมขน และช่วยให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบงูงูและนี่ก็คือสปาสุดแปลกในอิสราเอลนะฮะ ซึ่งไอเดียของทางร้านเนี่ยก็คือเขาจะจับงูตัวเป็นๆที่ไม่มีพิษหลากหลายสายพันธุ์ มาบริการลูกค้าด้วยการให้งูเลื้อยไปมาบนร่างกายของลูกค้า เพื่อเป็นการนวดด้วยหนังท้องของงู ซึ่งเขาบอกว่าการให้งูนวดเนี่ยดีกว่าการใช้มือคนนวดด้วยซ้ำนะฮะ เนื่องจากผิวหนังของงูนั้นลื่นและอ่อนโยน ซึ่งเหมาะกับผิวพรรณของลูกค้าเป็นอย่างยิ่ง โดยทางร้านก็ยังรับประกันอีกนะครับว่างูทุกตัวที่นำมาให้บริการล้วนเป็นงูที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ไม่ต้องกังวลสบายใจหายห่วงได้เลยนะฮะ อันดับที่ 6 สปาด้วยปลิงดูดเลือด เพื่อช่วยให้ใบหน้าอ่อนเยาว์แน่นอนครับ หลายคนได้ยินแบบนี้คงร้องเฮ้ย บ้าไปหรือเปล่าทำไม่ได้ยังไงเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ การใช้ปลิงในการบำบัดโรคผิวหนังเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยกรีกโรมันนู่นแหละฮะ โดยการนำปลิงตัวโตๆมาใช้ในการดูดเลือดเสียออกจากร่างกาย และในศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา ก็ได้มีการเริ่มทำในเชิงการค้า มีการเพาะเลี้ยงและส่งออกขายปลิงให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อใช้ในการรักษาโรค ส่วนวิธีรักษานั้นก็ไม่ยากอะไรมากมายนะฮะ ก็แค่วางเจ้าปลิงตัวโตๆไว้ตำแหน่งที่ต้องการรักษา อย่างเช่น บริเวณที่เป็นฝีหนองที่บวมอักเสบ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดดำ โรคตึงเครียดของกล้ามเนื้อ อะไรพวกนี้แหละฮะ โดยเวลาปลิงมันสัมผัสกับผิวหนังคนไข้แล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มดูดเลือดและปล่อยน้ำลายออกมา ซึ่งในน้ำลายปลิงก็จะมีสารชนิดหนึ่งที่เด่นก็คือสารฮิรูดีน ช่วยบำบัดโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังทำนองนั้นนะฮะและปัจจุบันนี้บางประเทศก็ยังนิยมใช้ปลิงมารักษาสิวอักเสบบนใบหน้ากันอย่างแพร่หลายอีกด้วยแหละฮะ อันดับที่ 5 สปาด้วยน้ำมันดิบ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น เมื่อพูดถึงน้ำมันดิบแล้วก็เราทุกคนคงจะนึกถึงพลังงาน เศรษฐกิจ การค้าระหว่างประเทศ สินค้าที่มีมูลค่า แต่หารู้หรือไม่ครับว่าในบางประเทศเขาก็มีการเปิดให้บริการสปาด้วยน้ำมันดิบด้วยแหละฮะ โดยเชื่อกันว่าการแช่น้ำมันดิบเนี่ยสามารถรักษาโรคได้มากกว่า 70 โรคเลยทีเดียวแหละ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาสะเก็ดเงิน การบรรเทาอาการปวดข้อ รวมไปถึงจุดเด่นนั่นก็คือ การบำรุงรักษาผิวให้นุ่มชุ่มชื่นตลอดเวลา อันดับที่ 4 สปาด้วยเบียร์ คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ใช่ไหมล่ะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการแดกเบียร์ เพราะนี่คือสปาเบียร์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในยุโรป โดยเจ้าของร้านนี้ถือว่าไอเดียไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ก็คือแบบว่าเขาจะมีห้องแบบเป็นของใครของมันเลยประมาณนั้น แล้วข้างในก็จะมีอ่างเบียร์สดไว้บริการลูกค้าให้มาอาบมาแช่มานวดมาจิบเบียร์ไปพลางๆ ซึ่งสำหรับใครที่มาคนเดียวเนี่ยทางร้านก็จะจัดสาวๆมานั่งแช่เป็นเพื่อนด้วยแหละฮะรับรองว่าไม่เหงาแน่นอน ซึ่งการสปาอาบเบียร์นะครับ ก็จะช่วยให้ผิวนุ่มกระเด้งกระชับขึ้น พร้อมได้เมากับได้สาวด้วย อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้วนะครับ รีบเลย อันดับที่ 3 สปาด้วยตะบองเพชร และใครจะคิดล่ะครับว่าจะมีสปาแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้จริงๆ โดยการสปาด้วยตะบองเพชรนะครับ เปิดให้บริการในประเทศเม็กซิโก ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเขาจะแบกต้นตะบองเพชรมานวดเราจริงๆหรือเปล่า ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เขาจะใช้วิธีฝานเป็นแว่นๆต่างหากล่ะ แล้วนำไปนวดตามตัวแบบที่เห็นนี่แหละครับซึ่งประโยชน์ของการนวดด้วยตะบองเพชรนั้นว่ากันว่าช่วยเพิ่มน้ำให้แก่ผิว และช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย นอกจากนั้นยังให้วิตามินซีและช่วยดูแลผิวคล้ายกับว่านหางจระเข้ประมาณนั้นนะครับ อันดับที่ 2 สปาด้วยวาซาบิ ฟังไม่ผิดหรอกนะครับ วาซาบิที่มีกลิ่นฉุนเผ็ดร้อนที่หลายคนต้องน้ำหูน้ำตาไหลนั่นแหละฮะ โดยในญี่ปุ่นนะครับ เขาจะนิยมนำวาซาบิเนี่ยมานวดตามร่างกาย ซึ่งเชื่อกันว่าวาซาบินั้นจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดปัญหาการอักเสบและการเกิดสิวบนใบหน้า ใช้ถูใช้ทาตรงไหนก็ได้ผลตรงนั้นแหละฮะ และถ้าเกิดใครอยากจะลองดูนะครับ ก็แวะไปซื้อซูชิที่ตลาดดู แล้วขอวาซาบิแม่ค้าเยอะๆ แล้วเอามาลองทาดู จะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อันดับที่ 1 สปาด้วยหอยทากช่วยชะลอริ้วรอยบนใบหน้า เมื่อศตวรรษที่ 16 มีการค้นพบว่าสารที่หลั่งจากหอยทากนั้นมีคุณสมบัติในการลดเลือนริ้วรอยแตกร้าวบนผิวหนัง และต่อมาในศตวรรษที่ 20 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าเมื่อนำของเหลวที่หอยทากสร้างขึ้นมาเนี่ยนำมาทำให้เข้มข้นขึ้น และผ่านกรรมวิธีฆ่าเชื้อ ของเหลวที่ได้นั้นก็จะประกอบไปด้วยสารที่มีประโยชน์แก่ผิวมากมายหลายชนิดเลยเลยครับ ซึ่งในบางประเทศเนี่ยก็ได้มีการให้บริการสปาด้วยการนำหอยทากตัวเป็นๆมาไต่มาเลื้อยบนใบหน้าอย่างที่เห็นนี่แหละ โดยเขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้ผิวมีการผลัดเซลล์ได้ดี เร่งการสมานแผลทำให้แผลจากสิวดูจางลง และกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว รวมไปถึงการต่อต้านอนุมูลอิสระ และเพิ่มความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะฮะ เป็นยังไงล่ะ หอยทากที่เชื่องช้าก็มีประโยชน์มากมาย จริงไหมครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 9 อันดับสปาแปลกที่น่าสยดสยองชวนขยะแขยงที่สุด และสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ